สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาซ่อมอีกแล้วนะครับ ซ่อมอะไรอะไรที่พังนะครับ สังเกตดูที่ถังเก็บน้ำนะครับ ตัวนี้จะเห็นว่าน้ำเหลืออยู่นิดเดียวนะครับ ซึ่งปกติแล้วน้ำเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณครึ่งถังนะครับจำนวนน้อยที่สุด เดินไปดูที่ปั๊มน้ำเนี่ยก็จะเห็นว่าปั๊มน้ำเนี่ยมีความผิดปกติ ฝาครอบเนี่ยมีการหลอมนะครับ มีการหลอมละลาย แล้วก็สวิตช์ของปั๊มน้ำเนี่ยมีการตัดต่อแบบทีๆนะครับ แกะออกมาดูก็มีมดแดงอยู่จำนวนมากนะครับภายใน และสวิตช์เนี่ยก็มีความกรอบนะครับ เสียหายใช้งานต่อไม่ได้แล้วนะครับ พอเช้ามาเนี่ย ก็ได้ไปสำรวจบริเวณ ปั๊มน้ำนะครับของเครื่องกรองน้ำก็สภาพก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็คือ รก เป็นอย่างมากนะครับ เมื่อ ไม่ได้ดูแลมาสักพักนะครับ หลังจากที่ ก่อนหน้านี้ก็เป็นช่วงของฤดูฝนนะครับทำให้ต้นหญ้าเนี่ยขึ้นรกเยอะเต็มไปหมดเลยนะครับ เป็น ที่อยู่อาศัยของแมลงแล้วก็ที่สำคัญก็คือมดแดงนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมา ทำการนะครับตัดหญ้า ทำความสะอาด บริเวณรอบๆปั๊มน้ำนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นที่อยู่อาศัยของแมลงและที่สำคัญก็คือมดแดงนะครับที่ เป็นตัวก่อปัญหาในครั้งนี้ทำให้ สวิตช์ของปั๊มน้ำเนี่ยเกิดการช็อตนะครับ ก็จะทำการ ตัดไปเรื่อยๆนะครับ บริเวณรอบๆปั๊มน้ำเลย ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ต้นเล็กๆนะครับ ต้นหญ้า ตัดไปเนี่ยก็จะมี ไอ้เจ้าตัวมดแดงเนี่ยขึ้นมาเกาะนะครับ เต็มตัวเลย ตัดไปก็ หยิบมดแดงออกจากตัวไปนะครับ มีมดแดงเนี่ย เป็น ปริมาณมาก บริเวณนี้ก็จะมีตอไม้นะครับ ที่ได้ต้นไม้ถูกตัดออกไปแล้ว ก็จะมีตอไม้อยู่ประมาณสองตอใหญ่ๆด้วยกันนะครับ ตัดไปก็ ทำได้ยากนะครับ แล้วก็ต้องตัดด้วยความระมัดระวัง เพราะว่าอาจจะไปโดน ท่อน้ำนะครับ ท่อน้ำที่ดูดน้ำขึ้นมาจาก น้ำบาดาลนะครับ ตรงนี้จะเป็น น้ำบาดาล แบบตื้นนะครับ เจาะลงไปใช้น้ำอยู่ที่ประมาณ สิบสอง เมตรนะครับ เพราะว่าถ้าเจาะลงไปลึกกว่านี้เนี่ย น้ำจะมี หินปูนเจือปนเยอะนะครับ ตัดไปก็ต้องถอดหมวกออกนะครับ หมวกที่ใช้คลุมหน้าเนี่ย เพราะว่าเจ้ามดแดงเนี่ยเขาจะเข้ามาอยู่ในหมวกนะครับ แล้วก็ มาตอมที่ตา มาตอมที่ตาไต่ไปไต่มาก็ ถอดหมวกออกซะเลยนะครับ จะได้ จับหยิบเจ้าตัวมดแดงที่มากวนเนี่ยออกได้ง่ายขึ้น ไม่ใช่ว่าจะมีแค่ ต้นหญ้าต้นไม้เล็กๆนะครับ ก็จะมี ตอไม้นะครับ ตอไม้รากไม้ที่ได้ทำการรื้อต้นไม้ออกก็อยู่ในบริเวณนี้เช่นกัน วันนี้ก็จะทำการ ตัดออกนะครับ ตัดออกเพื่อเคลียร์ความสะอาด เพื่อที่เวลา ต้นหญ้าเกิดขึ้นภายหลังเนี่ยเราก็จะได้ตัดหญ้าทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่ก็พยายามเล็มเอาออกให้หมดเลยนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณ หลังอาคารเรียนอยู่ห่างจากอาคารเรียนประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เมตรได้นะครับ ก็จะเป็นบริเวณที่ อยู่ติดกับทุ่งนาของโรงเรียนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้ทำการเก็บเกี่ยวข้าวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเจ้าปั๊มน้ำของเครื่องกรองน้ำดื่มตัวนี้เนี่ยเป็นปั๊มเจ็ตคู่นะครับที่ใช้สำหรับดูดน้ำลึกโดยเฉพาะนะครับ ติดตั้งอยู่ตรงนี้มา หลายปีแล้วนะครับ แต่ว่าก็ มีความเสียหายที่สวิตช์แรงดันเนี่ย ปีหนึ่งก็หลายครั้งนะครับ สามสี่ ครั้งได้ สาเหตุหลักๆ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะทำงานหนักนะครับ ด้วยที่ว่า ทางออกที่เครื่องกรองน้ำเนี่ยทางออกของน้ำเนี่ยน้ำจะไหลได้ ปริมาณน้อยนะครับ ปั๊มเขาก็เลยทำการ ตัดต่อตัดต่อบ่อยมากนะครับ สวิตช์ก็เลยพังบ่อยมากนะครับ ในวันนี้เนี่ย ก็ได้ไปซื้อสวิตช์มาแล้วนะครับ เป็นสวิตช์แรงดันน้ำตัวนี้ราคาก็อยู่ที่ สองร้อย ปลายๆเกือบ สามร้อย บาทนะครับ เมื่อซื้อมาแล้วนะครับ ก็จะมาทำการ แกะ สวิตช์ แรงดันน้ำตัวเดิมเนี่ยออกไปก่อนนะครับ โดยที่ สายไฟของสวิตช์แรงดันตัวเดิมเนี่ยก็จะมีอยู่สองเส้นด้วยกันนะครับ ซึ่ง สามารถต่อสลับสายกันได้นะครับ สายไฟของ ปั๊มน้ำที่ออกมานะครับ เข้าสู่สวิตช์แรงดันก็จะมีอยู่สองเส้นนะครับ เมื่อถอดสายไฟออกแล้วก็ทำการหมุนสวิตช์นะครับ ทวนเข็มนาฬิกาหมุนจนกว่า สวิตช์จะหลุดออกมานะครับ ก็จะมี nipple นะครับ nipple ทองเหลืองขนาดสามหุนนะครับ ก็ทำการ พัน เทปพันเกลียวเข้าไปนะครับ เพื่อป้องกันน้ำเนี่ยรั่วซึม ออกจากสวิตช์นะครับ พันเทปพันเกลียวเข้าไปนะครับ ประมาณ สี่ห้ารอบนะครับ หลังจากนั้นก็ หมุน นะครับสวิตช์แรงดันตัวใหม่เข้าไปโดยใช้ ประแจเลื่อนนะครับหมุน ให้แน่นพอประมาณนะครับไม่ต้องเอ่อ แน่นมากนะครับ กะตำแหน่งให้ เหมาะ กับการบำรุงรักษานะครับ ที่ตัวสวิตช์แรงดันเนี่ยก็จะมี บริเวณที่เป็น สกรูนะครับขันเพื่อปิดฝา ผมก็จะหันบริเวณที่เป็นสกรูเนี่ยขึ้น ด้านบนนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการถอดเพื่อ ดูแลบำรุงรักษานะครับในครั้งต่อไป สังเกตดูว่าเนี่ยที่ตัวปั๊มน้ำเนี่ยก็จะมี มดแดงไต่ไปไต่มาอยู่จำนวนมากนะครับ เดี๋ยวหลังจากที่ทำการต่อสายเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็จะทำการนำสเปรย์กำจัดแมลงมาฉีดนะครับ เพื่อ กำจัดมดแดงนะครับ ป้องกันไม่ให้เขาเนี่ยเข้าไป ก่อปัญหาที่ตัวปั๊มและตัวสวิตช์นะครับ หลังจากที่พันสายเข้าด้วยกันนะครับ สายจากสวิตช์แรงดันก็จะมีสองเส้น สายที่ออกมาจากตัวปั๊มก็จะมีสองเส้นนะครับ พันเข้ากับ ตัวไหนก็ได้นะครับ อย่างละเส้นนะครับ สลับ สายกันก็ได้ เมื่อพันสายเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะใช้ เทปพันเกลียวนะครับ ใช้เทปพันเกลียวพัน สายไฟอ่ะแต่ละคู่เนี่ย ให้แน่นนะครับ ให้แน่นหนา และเมื่อทำการพันเทปพันเกลียวแต่ละคู่แน่นหนาแล้วนะครับ ก็จะทำการ พันรวบสายไฟนะครับ ทั้งสองเส้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกชั้น เสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่ต่อสายไฟนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ จะทำการ เสียบสายนะครับ เพื่อ ทดสอบการทำงานของปั๊มน้ำนะครับ ในคลิปเนี่ยผมเร่งความเร็วนะครับขึ้นหลายเท่านะครับ ก็เลยทำให้ เสียงของการทำงานของปั๊มน้ำเนี่ยอาจจะถี่หน่อยนะครับ แต่ว่าการทำงานจริงๆเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ปั๊มทำงาน สาม วินาทีนะครับ หยุด ห้า วินาที ทำงาน สาม วินาที หยุด ห้า วินาทีไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ทางออกของน้ำที่เครื่องกรองน้ำนะมีขนาดเล็กนะครับ มีขนาดเล็กมากเลยนะครับ ปั๊มก็ไม่สามารถส่งน้ำได้ตามกำลังความสามารถของปั๊มนะครับ ดังนั้นเขาก็จะทำงาน ติดติด ติดติดหยุดหยุดนะครับ ติดติดดับดับแบบนี้นะครับ เป็นที่มาของการที่สวิตช์ของเขาเนี่ยก็จะพังไวนะครับ เมื่อปรับตั้งตัวสวิตช์แรงดันเป็น ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการ ขันสกรูนะครับ ปิดล็อก สวิตช์แรงดันให้เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการ เปลี่ยน สวิตช์แรงดันของเครื่องกรองน้ำในวันนี้นะครับ ก็ สามารถใช้นะครับเป็นปั๊มจ่าย น้ำดื่มสำหรับนักเรียนได้ต่อไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ